ข่าวใหญ่ส่งตรงจากเอติฮัดเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ปิดดีลเสริมทัพอีกรายแล้ว ล่าสุด พวกเขาบรรลุข้อตกลงกับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สคว้าตัวรายาน เอตนูรี แบ็กซ้ายชาวแอลจีเรียมาร่วมทีม โดยค่าตัวเกือบ สี่สิบ ล้านยูโร หรือประมาณ สามสิบสามจุดเจ็ด ล้านปอนด์ แข้งวัย ยี่สิบสาม ปีเหลือสัญญากับวูฟอีกเพียงปีเดียว แม้ทีมจะมีออปชั่นขยายเพิ่ม แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจตอบรับข้อเสนอจากแมนซิตี้ โดยนักเตะจะเข้ารับการตรวจร่างกายในวันเสาร์นี้ และเจ้าตัวก็ได้เดินทางออกจากแคมป์ทีมชาติแอลจีเรียเรียบร้อยแล้ว เพื่อเคลียร์ขั้นตอนทั้งหมดให้ทันก่อนลุยศึกชิงแชมป์สโมสรโลก ต้องบอกว่านี่คือการเสริมจุดที่เป๊ปเฝ้ารอมานาน เพราะนับตั้งแต่แบงชาแมงเมนดี้หลุดจากทีมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรือใบยังไม่เคยมีแบ็กซ้ายอาชีพแบบแท้ๆ ฤดูกาลที่แล้วก็ต้องดันยอสโกกวาดิโอไปยืนแบ็กซ้ายจำเป็นแทน เอตนูรีฝากผลงานไว้ไม่ธรรมดา ลงสนาม สี่สิบเอ็ด นัด ยิง ห้า ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์ในซีซั่นที่ผ่านมา ถือว่าเป็นฟูลแบ็กที่เล่นเกมรุกได้อย่างโดดเด่น และน่าจะเข้าระบบเป๊ปแบบสุดๆ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งดีลในภารกิจสร้างทีมใหม่ part สองของแมนซิตี้ หลังจากตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา พวกเขาเสริมทัพไปแล้วถึง สี่ ราย และซัมเมอร์นี้ก็ยังไม่หยุดแค่นั้น เพราะล่าสุดยังบรรลุข้อตกลงคว้าตัวไทจานี่ไรส์เทรนเดอร์สจาก เอ ซี มิลาน มาปั้นเกมแดนกลาง แทนที่เควินเดอบรอยที่หมดสัญญากับทีมเรียบร้อย บอกเลยว่าซัมเมอร์นี้เรือใบสีฟ้ามาแบบเงียบๆ แต่โคตรดุ ใครคิดว่าพวกเขาจะอ่อยลง บอกเลยคิดผิด แล้วคุณล่ะ คิดว่าเอตนูรีจะมาเป็นตัวหลักของซิตี้ได้ทันทีไหม แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ